อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียกรเหมือนเดิมนะฮะต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะฮะพอดีถอนเงินไปเหลือเศษ สี่สิบสาม บาทนะฮะก็มาลองดูซิว่าสูตรเราเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะก็มาต่อกันในค่าย พี จี นะฮะมาดูกันว่ารอบนี้เข้าไปนะฮะว่า มันจะมีเกมอะไรน่าเล่นบ้างนะฮะเกมอันไหนที่ใกล้ที่จะแตกบ้างนะครับ มาลองดูกันว่า สี่สิบสาม บาทแล้วเนี่ย จะ ทำเงินได้เท่าไหร่หรือว่าจะหมด ตูดไปนะฮะอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็มาดูกันนะฮะ ค่าย พี จี นะฮะว่าเดี๋ยวจะมีเกมอะไรแตกนะฮะ อ่าเกมพูดจิ๋วนะฮะเกมพูดจิ๋วเกมนี้เฮียกรชอบมากเลยนะฮะชอบเล่นมากเพราะว่าเวลามัน combo เนี่ยแบบ เงินเยอะจริงๆนะฮะเดี๋ยวไปพบกันในเกมเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะนี่นะฮะเงินดูนะฮะมีสี่สิบสามบาทนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อัตราการชนะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะฮะว่าสูตรของเรานี่คำนวณเป็นไงบ้างนะฮะ ไปขอเป็น bet สองบาทนะครับ โอ้โห scatter สามตัวนะฮะ ว้าวไปอีก สามสิบสามเหลือสามสิบสามบาทแล้วนะฮะว้าวไปอีก scatter มาสองตัวนะครับ เหลือยี่สิบเจ็ดบาทแล้วนะฮะไวเหลือเกิน ไป combo มาลูกเจ ไม่มานะฮะ โห scatter สองตัวนะฮะ K แถวแรกไม่มานะฮะ
ก็อยากให้อยากเข้าไปใกล้ๆเธออยากรู้จัก
เออ
เธออยากจะบอก
J แถวหนึ่ง
เธอว่าลูก
สิบก็ได้ครับ J แถวแรก
จะเอาไปบอกบอก
โห A มาเต็มหน้าจอนะฮะ
เธอเจอครั้งเดียวก็ชอบเลยบอกกับแม่ว่ารักก็อยากให้อยากเข้าไป
ขนมปังนะฮะ
เธออยากรู้จัก
คิวแถวแรก
เธออยากจะบอกกับแม่เธอว่าลูกแม่ของพ่อเลยจะเอาไปบอกบอกใจทั้งใจ
ว้าวไปนะฮะ
เธอเจอครั้งเดียวก็ชอบเลยบอกกับแม่ว่ารัก
สงสัย
รัก
มันจะตังเราจะหมดก่อนที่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 จะเข้าหรือเปล่าฮะ สิบสี่บาทนะฮะอ่ะมา
แม้เธอจะหลอกแต่จะไม่ทิ้ง
โอ้โหอุตส่าห์วายมานะฮะ
สักวัน
สิบสองบาทครับ
เธอไม่จนจะลา
สิบบาทสุดท้ายนะฮะ แปดบาทสุดท้ายอ่ะเข้ามาครับ เอนะครับ เจยังไงเจเข้านะฮะเป็นอะไร โอ้โหถ้าสิบอ้าวสิบอย่างนี้ A ด้วยโอ้โหเต็มหน้าจอ Y สี่แถวนะฮะ อะไรลงมาเอ่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบสามบาทเป็นไงครับสูตรของเราคำนวณแล้วโอ้โห scatter ลงมาอีกสามตัว ถ้าเข้า free spin นี่หล่อเลย หล่อเลย
เลย จะเอาไป
mega win นะฮะสี่ร้อยนะฮะน่าจะใช่นะฮะสี่ร้อยแปดสิบบาทนะฮะไม้นี้ เหลือแปดบาทสุดท้ายนะฮะเพื่อนๆเห็นนะฮะเมื่อกี้เหลือแปดบาทสุดท้ายนะฮะ พูดจิ๋วนะฮะสูตรของเรานี่คำนวณมานะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยครับเลิกครับแบบนี้เลิกนะฮะขออนุญาตถอนอีกรอบหนึ่งนะฮะ เหลือเศษไว้ สี่สิบสามบาทมาลองกระสูตรนะฮะก็ยังเข้าอยู่นะครับโอเคเพื่อนๆที่สนใจสูตรนะฮะสูตรของเราแฮกได้ทั้งสล็อตและบาคาร่าก็เดี๋ยวคลิกลิงก์ข้างใต้ล่างไว้ได้เลยนะฮะก็เดี๋ยว เฮียขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เดี๋ยวขอตัวไปถอนแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ